วันนี้เราจะมาทำเมนูผัดพริกหมูใส่ถั่วฝักยาว มีอะไรบ้างคะ น้ำมันพืชเอาไว้ผัดพริก เครื่องแกงก็จะมีกระชายพอสมควร ตะไคร้ซอยพอสมควร ข่าซอยพอสมควร กระเทียมแกะเปลือก พริกแห้งเม็ดใหญ่ แล้วก็ข้าวสาร ข้าวสารล้างน้ำหนึ่งครั้ง เกลือครึ่งช้อนโต๊ะ นี่มีใบมะกรูดไว้ใส่แต่งหน้า น้ำตาลไปแล้ว หมูหั่นเป็นชิ้น 300 กรัม ถั่วฝักยาวพอประมาณ เดี๋ยวเราจะนำเครื่องแกงนำมาโขลกใส่ครกโขลก เดี๋ยวตามชมนะคะ ผัดพริกหมูใส่ถั่ว ใส่น้ำมันลงกระทะพอประมาณ เครื่องพริกแกง Wannaporn จะเยอะ เยอะสมุนไพร ใส่หมูลงไป คลุกลงไปหน่อย ตาลปี๊บครึ่งช้อนโต๊ะ หมูสุกแล้ว ใส่ถั่วฝักยาวหั่นเป็นเส้นลงไป ใส่ใบมะกรูด ผัดพริกหมู ผัดพริกแกงหมูใส่ถั่ว สูตร Wannaporn เสร็จแล้วค่ะ พร้อมทานค่ะ